โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มันอยู่ในเกมหนีหนู มั้ง อ่านไม่ออกอ่ะ เออใช่ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นครั้งแรกนะคะ ไม่เคยเล่นเลย สุดยอดจริงๆ โอเค ก่อนอื่นปรับเป็นภาษาไทยก่อนเลย เพราะว่า โอเค อ่านไม่ออกนั่นแหละ เอาง่ายๆ อ่านไม่ออก ตกอังกฤษ XD เลย ว่าแต่เราต้องเดินไปทางไหนครับเนี่ย ตามคุณผู้หญิงไปก่อนไหม ตามไปก่อนก็ได้อะ เฮ้ย เดี๋ยว เห็นเขากดกัน เราต้องไปกดปะ ไม่รู้อะ น่าจะต้องไปกดก่อนมั้ง นี่ไงเปิดละ เราไม่ต้องกดเลย โคตรตึง เราตึงเกินไปเว้ย เราต้องไปไหน ที่ตอนนี้คิดไม่ออกเลยว่าทำอะไรดี เพราะฉะนั้น ออกไปดูสักหน่อย มันเป็น safe zone เพราะฉะนั้นเราปลอดภัยในนี้ แต่ถ้าเราออกไปหนูมันจะล่าเราใช่ไหม ตอนนี้โอ้แหลกมาก ขอบอกเลย แหลกมากเวอร์ โอเค เดินไปมั่ว โอเค อุ้ยรอดแล้ว มันไม่ไล่เราแล้ว มันไล่คุณผู้หญิง <laughs> ฮ่าฮ่า อุ้ยมีกุญแจด้วย กดเลย ไม่ได้กุญแจสีเขียว ไม่รู้ต้องเอาไปใส่ตรงไหน เอ้ย ช่างมันแล้วกัน ปีนขึ้นไปก่อน มีบันได เฮ้ย เจอทาง ทางอะไรนี่ ไม่รู้อะ มีกุญแจสีฟ้าอยู่ตรงนี้ เข้าไม่ได้ ชี้นี่มันเราต้องเก็บปะ เฮ้ย นี่ไง มันต้องเก็บจริงด้วย โอ้โห แล้วเดินผ่านมา ต้องเก็บใหม่อีกอะ สุดยอด โอเค เก็บเลย ไม่เร็ว ต้องหา9อัน เพราะงั้น ทางข้างในมีอะไร มีสิ่งที่เรียกว่า ไม่รู้ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว ทำไมเจอง่ายจังวะ แค่เดินมั่วเองนะเนี่ย ผมสุดยอดเกินไป เคลียร์มาแล้ว ที่นี่ที่ไหน ให้เราทำอะไร ลองเดารหัส เคลียร์ 3 4 8 2 ไม่ได้ 3 4 8 เอ้ย ไม่ อันนี้มันเดิมนี่หว่า 3 8 4 2 เออ นี่ไง ได้เฉย เอ้า โอ้โห เดาตึงเกิน เดาแค่2รอบก็ได้แล้ว ไปเลย ทำไมผู้หญิงเขาเร็วจังวะ ทำไมกูเดินช้าเป็นเต่าเลยนี่ ขออภัยในคำหยาบเลย โอเค อันนี้บอร์ดโอเค บอกชีสนั่นแหละ เอาไว้ดู เราเดินช้ามากๆเลย แล้วเราต้องไปไหน มันมีแต่โคมไฟแล้วก็โคมไฟแล้วก็โคมไฟประมาณ20 อันมั้ง พูดมั่วแหละ โอเคไป โอ้เจอชีสเจอชีสลดเสียงก่อนเลย เสียงดังชิบหาย กุญแจก่อนแล้วก็เก็บชีสอ้าว อะไรนี่ อ๋อ what the is that กระโดดลงไป มันมีเสียงหนูฉันได้ยินเสียงหนูโซนปลอดภัยไม่เข้า XD ไง เจอทางอะไรไม่รู้สีดำๆไปไม่ได้มั้ง ตรงนี้นะฮะได้ยินเสียงหนูเอาเจอเฉยเอา โคตรตึงเลยหาฟู่ แม่ง โอเค เดินไปเลยเดินไปเลยเจอชีสเก็บเลย ทาง เราต้องไปทางไหน ทางนี้ทางตัน ไปทางนี้แหละ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงเราเจอทางออกแล้วแต่ว่ายังไปไม่ได้ ไป let's go โลสกิต หาต่อ เฮ้ยคุณผู้หญิง เมื่อกี้ คุณลากหนูก่อนอะ ไม่น่าใช่เอ้าทางเดิมเอ้าอะไรวะ ไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ยหนู หนูหนูหนีก่อนหนีก่อน โอ้เกือบแล้ว หนูดีนะ หลบทัน อันนี้ทางเดิมนี่เอ้า ทำไมไปทางไหนก็ทางเดิมตลอดเลยเพราะฉะนั้น ไป ทางนี้ล่ะ ตอนนี้เริ่มเล่นเป็นแล้ว มันเหมือนเกมเนาะพีกี้มันคือพีกี้เลยแค่มันเป็นหนูแค่นั้นเองมันไม่ใช่หมู อันนี้อ้าว Robux ไม่พอเยี่ยมเลยไม่น่าเติม นี่เติมเผื่อไว้อะ โอเคไป let's go อันทางนี้ ใช่ไหม จำไม่ผิด เออว่ะทางนี้เราไม่เคยไปลองไปดูก่อนไหม เออมีสิ่งที่เรียกว่าชีสอยู่ด้วย ได้5อันแล้วขาดอีก4อันเฮ้ยโดนไล่ โดนไล่โดนไล่เฮ้ย กูเกือบไปเร็ว เมื่อกี้เดิน พิงฝาผนังตายหาคาที่เรียบร้อยจบเล่นใหม่หรือเปล่า ไปเลยได้ไหมแล้ว เออขาหัก สีเขียว let's go อ่ะฮะน่าใช่แหละ โอเค กลับมาจุดเดิมเพิ่มเติมคือ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ไปเฮ้ยประตูเปิดให้เรานี่เอ้ารู้โอ้โหเพิ่งรู้ อะไรวะเนี่ย ปากพูดไม่ทันแต่สมองไปก่อนแล้วโอ้เยี่ยม วิตกเลยโอ้ ไม่น่าเล่น โอเคตั้งใจโดดละเอ้าตั้งใจของแท้ ไป ตั้งใจของแท้ละ โอ้แหลกเกินคำบรรยาย ตอนนี้เหมือนผมมันวาร์ปเลย ถึงแล้วชีสเก็บเลยไม่วาร์ปอ้าวเราต้องไปไหน ไปทางกลับ อ้าวโอเค นี่ไง ไปวาง น้ำเงินเก็บเลย แล้วเราก็ต้องไปทางสีเขียวนั่นอีกเหรอวะโอ้โห แล้วต้องเดินไกลสุดยอดจริงๆเยี่ยมไปเลย เข้าโซนปลอดภัยก่อน กุญแจสีเหลืองเราไม่รู้มันหาจากไหนเพราะนั้นเล่นให้จบก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นประตู secret หรือเปล่าโอ้ยเฮ้ย หยุดโทรมานี่ my friend หยุดโทรมา โอเคไปเลยหนูไม่มา ทีนี้ก็ง่ายแล้วสิ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย friend หยุดโทรมาเดี๋ยวนี้ ไปขึ้นไปเลย ไป ทางนี้ชัวร์จำได้ นั่นไงเห็นบอกแล้วเห็นไหม วิชีสเจอชีสอีกแล้ว โอเคสวย ขาดอีก2ชิ้น เราต้องกด แล้วก็ ไปทางไหนไม่รู้ ที่รู้คือได้ยินเสียงหนู หนูเจะหนู อยู่ไหน เอาเดินหาหนูทำไมนี่ เขาให้เดินหา สิ่งที่เราประตูไม่ใช่หรอเราเดินหาหนู what the heck นี่หนูมันดักทางไปไม่ได้ทำไงดี เพื่อนล่อหนูให้หน่อยดิเอาเพื่อนเดินติดกำแพงเรียบร้อยเลย เอ้าทางตันอีกแล้วลืมโทษ ต้องไปทางไหนอะทางนี้ปะไม่รู้จำไม่ได้ อ้าวสมองจำไม่ได้เลย ให้พิมพ์อะไรมาไม่รู้ โอเคไป วิ่งแล้วก็กลับ แล้วก็วิ่งอีกรอบอะไรวะเนี่ยงงตึบเลย ไป โอเค เฮ้ยหนูเสียงหนูแก้ว โอ้ไม่หนูไล่ no no way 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 no อะ เฮ้ยมันตามไม่หยุดเลย วิรอด มันปีนขึ้นมาได้นี่ เรียบร้อยจบ เข้าไปสินั่นแหละ เมื่อกี้เอาใหม่นะคะว่ามัน หนูมันดักทางไปไม่ได้ เราจะลองไปตามสายพานดูเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเดินตามเส้นสีดำ แต่ว่า ไปทางนี้มั้ง รู้ว่าเห็นมันต่อมาทางเนี้ย เฮ้ย อันนี้ทางอะไรเอ้าทางเดิมนี่หว่าอะไรนี่ เฮ้ยนี่ไงประตูเปิดแล้วประตูเปิด เก็บเลยเก็บแล้วรีบวิ่งออกมาประตูปิดเดี๋ยวโดนขัง ไปขาดอีกกันเดียว ต้องรีบหาให้ได้ ไม่ว่ามันอยู่ที่ไหนเราก็ต้องหาเพราะว่าเราขี้เกียจหาเราเลยไม่อยากหาอ๋ออะไรวะ โอเค หลบหนูก่อนเพราะว่าได้ยินเสียงมันมาอีกแล้ว ดูสิไปยังโอ้โหมันไล่ใครวะนะรู้ไล่คุณผู้หญิงโอเค เราไปทางนี้แล้วกัน ยังไม่เคยไป หาชีสก้อนสุดท้าย โน เสียงหนูยี่เฮ้ยอย่าดิ ตู้สีเขียวรีบเข้ากันเลย รีบไปรีบเข้ารีบไป โอเค เฮ้ยเบคอนตกใจงู ตกใจหนูไม่ตกใจเบคอนใช่ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ว่าอยู่ทำไมมันแบบ รู้สึกว่ามันต้องกดได้กดมั่วเนี่ยง่ายๆ กดมั่ว ไปเลยเบคอนอีกแล้วเฮ้ยเบคอนมันวาร์ปได้ปะเนี่ย ไงเพื่อน เฮ้ย เสียงหนู ทุกที่มันจะมีเสียงหนูไม่ได้นะ เกลียดแกเจ้าหนู โอ้โหเสียงดังเว้ย แหลกยังหา โคตรของโคตรแหลกเลยเฮ้ยชีสก้อนสุดท้ายโอ้ไม่อ้าวคือ ไอ้โคกเอ้ย ครบแล้วแต่ว่าของหายหมดเลย แล้วจะบอกนะว่าเราต้องใช้ของไปเปิดประตูเหล็กนั่นอีกอะไม่เอาเลยนะขี้เกียจหา โอ้ ลองเดินมาดูก่อนก็ได้เผื่อมันเปิดนะ โอเค ไปดูเลย วิ กระโดดดึงดูสิทางนี้ใช่ไหมใช่ เฮ้ยทางนี้เอ้า <laughs> ผิดทางโทษ โอเคได้แบตมาแล้วสวย แล้วเราต้องไปไหน The Best อ๋อจบแล้วโอเค แล้วไง อ่าฮะจบแล้ว จบจริงๆไหมเนี่ย อ๋อโอเค คุณจะไม่กล้ากินจีอ่านไม่ทันอ่ะ ไป เราต้องไปทางนี้ถูกปะ มันมีสองทาง น่ะ มันมีทางนู้นอ่ะ เราแต่ว่าทำนี้ก่อนแล้วกันเพื่อถูก ไป let's go เฮ้ย หนู คนผมไหมมันมีคำว่าหนูจี๊ดจี๊ดหนูร้องจี๊ดจี๊ดเพราะมันเป็นจี๊ดจี๊ดโอ้ ตายเลยไม่น่าพูด โอ้ โอเค น่าจะจบแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ น่าจะ อันนี้ขอเป็นแค่ EP 1เท่านั้น ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน แล้วก็ สาเหตุที่